ใน Pixel Tower Defense นะครับ ผมไปเปิดนอกรอบมานิดนึง เพราะว่าแวะเข้ามาดูเกมแล้วแบนเนอร์มันน่าเปิดพอดีนะฮะ อันนี้แหละ <laughs> แบนเนอร์นี้แหละที่ได้มา คือเจ้า Godly ตัวนี้นะครับ เจ้า Dragon Emperor ส่วนอะไรเอ่ยยังไม่มานะครับ Secret ได้มาแล้วนะฮะ เปิดนอกรอบเมื่อเช้านะครับ แต่ว่าอันนี้เล่นตอนกลางคืน Dragon Emperor ราคาวางถูกกว่าตัวอื่นนะฮะ ที่เป็น Godly DPS 19,000 อันนี้ 20,000 อันนี้ 27,000 น้อยที่สุดที่เรามีอยู่นะฮะ ระยะ 37 ระยะ 44 ระยะ 47 โอ้ระยะก็น้อยที่สุดฮะ เห็นคอมเมนต์บอกว่า Ultimate เนี่ยคือจะเป็นการอัปเกรดขั้นสุดท้ายแล้วเก่งขึ้นกว่าปกตินะฮะ มันมีการปลุกด้วยนะฮะ เป็นการ craft เราสามารถใช้ Godly ที่มีอยู่บางตัวนะครับ มา craft เพื่อปลุก อันนี้ 24,000นะครับ DPS เป็น Ultimate เหมือนกัน ถ้าปลุกแล้วนะฮะ ถ้ายังไม่ปลุกเมื่อกี้คือเท่าไหร่ ยังไม่ปลุกคือ 20,000 เพิ่มมา 4,000 ส่วนอัปเดตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอีเวนต์นะครับ เป็นฮาโลวีน อัปเดตฮาโลวีนมา เป็นตู้ฮาโลวีนนะครับ ยังไม่ได้เปิด รอมาเปิดพร้อมกันนะฮะ เป็นเจ้าเพนนี่คราวนะครับ 0.025% เป็น Godly ส่วน Secret คือเมดูซ่าแล้วก็ Mythic เนี่ยคือเดคูล่านะครับ ใช้หน่วยเป็น Pumpkin 800 เปิดได้ 10 ตัว Pumpkin ราคาถูกกว่าแต่ว่าได้น้อยกว่า 3,400 Robux นะฮะ ลบ common ลบ rare เก็บ epic ขึ้นไป โอ้ ได้ Legendary ครับ นินจา Twin Blade ได้ epic กับ Legendary มา 7% กับ 1% ลบไปเลย มาอีก 10 ตัว ไม่มาครับโดนลบหมดนะฮะ มาแล้ว สีแดง Mythic ต่อเลยครับ <laughs> กดอย่างนี้คือหายวูบ ทีละ 800 นะฮะ ทีละ 800 800 Secret จะมาไหมไม่รู้นะครับ เราขายทิ้งเนี่ยก็ได้เป็นหน่วย Pumpkin นะ Godly สักตัวหนึ่งเหอะ Godly โอ้ ฮะเดคูล่า Godly มาเหอะ Godly Godly โอ้โห 1,700นะครับในมา10,000 Godly Godly โอ้ what ไม่มาเลยอ่ะ โอ้ยเปลือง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  ยังไม่มาอีก3ตัวแล้วเดคูล่า Godly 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 มาเหอะ Mythic <laughs> ไม่ต้องมาแล้ว Mythic อ่ะ Godly มาเหอะ โอ้ไม่คิดว่าจะต้องเติมเยอะขนาดนี้ตั้งใจว่าจะให้ได้ godly ไงตอนแรก แต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะไปเยอะขนาดนี้ แล้วควรจะพอดีไหม อ๋อ คุณเดคูล่าครับคุณกลับไปนอนเถอะครับ เอ้ยหมดเลยที่เติมมาหมด หมดครับหมด godly โอ้ อย่างอีก โอ้พอได้แล้วเดคูล่า ไอ้ที่เปิดมานอกรอบนี่เปิดแค่รอบเดียวนะเติมแค่รอบเดียวยังเปิดได้ มาเหอะ หมดนี้พอดีกว่าเกมนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> มาสักที โอ้โห 20,000 Robux ครับ เพนนี่คลาว godly ฮะ เปิดมาให้หมด โอ้โห อะไรเอ่ยมาไหม mythic นี้ก็มาบ่อยเกิน ผมเปลี่ยนเอาตัวเก่าออก เจ้าNecromancer ออกแล้วกันแล้วก็ เพนนี่คลาวมานะฮะเป็น godly ultimate ด้วย DPS 32,000 เลยนะเยอะอยู่เพนนี่คลาว เรา re skill หน่อยฮะคือใช้100 gem ในการ re skill 1ครั้งนะ เนี่ยใช้100นะฮะ ซื้อมา200 Robux ได้200 gem re ได้ครั้งเดียว ระยะคูณ3ครับ กลายเป็น47ได้อันไหนก็ใช้อันนั้นไปฮะแล้วก็ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ Godly Dragon Emperor นะฮะ ได้ Swiftness 1 Swiftness คือ Speed ใช่ไหม เอาล่ะอีเวนต์มีทั้งหมดโอ้50 wave เหมือนกันเหรอ50 wave มาได้500โหมด Nightmare ในอีเวนต์นะครับเริ่มเลยมา โอเค ใช้ unit จากอีเวนต์มาสู้กับอีเวนต์ จากทางนู้นมาทางนี้50 wave เราวางเจ้าเพนนี่คลาวได้ ตรงนี้ มา3ด้านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใช้เลื่อยฮะโอ้โหหลุดไปอีกตัวหนึ่งครับ เพนนี่คลาวมาอีกตัวหนึ่ง เพนนี่คลาวเพนนี่คลาวเฮ้ยทำไมวางไม่ได้ โอ้นี่ยังหลุดมาอีกนะ ขนาด godly นะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาตัวนี้มาวาง300เลือดมีเท่าไหร่มี11,000 18,000โอ้โหขนาด godly วาง2ตัวยังเอาไม่อยู่ฮะ เอาล่ะอันนี้คือ godly ตัวใหม่โอ้เท่มาก มังกรไฟเจ้าเพนนี่คลาวนะฮะอัปเกรดขั้นแรก800กว่า unit ฟาร์มเงินไม่ต้องพูดถึงฮะ มา speed ไปเลยเพนนี่คลาวอัปเกรดก่อนแล้วกัน875อัพให้ตัวนี้ก่อนเร็วขึ้นเร็วขึ้น เห็นผลเห็นผล เรื่อยเร็วขึ้นเรื่อยเร็วขึ้น อัปเกรดขั้นต่อไป1250 1250อัปเกรดไป เฮ้ย ไออัปเกรดแล้วเก่งขึ้นเยอะครับ ตอนนี้ damage 2,000 ถ้าอย่างนั้นวางตัวเดียวแล้วก็อัปเกรดดีกว่าครับ อัปเกรดแล้วสู้ได้ 2,000 อัปเกรดไป นี่ไงขั้นสุดท้ายไป ultimate นะฮะ ตัวนี้มาตรงนี้ดีกว่า sell ไป เดี๋ยวมาวางตรงนี้ 2,400 เลเวลเต็มตัวหนึ่ง damage 4,300 นะครับ speed 0.13 วิ แล้วก็วางตัวหนึ่ง500 ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้21 wave นะครับตัวเดียวก็ยังสู้ได้ฮะ ยังไม่มีหลุดมาเลยครับ เหมือนจะเก่งอยู่นะตัวนี้ ตัวที่2เลเวลเต็มยังครับอีกขั้นหนึ่ง แต่กว่าจะเปิดได้นะฮะ 20,000 Robux <laughs> คุ้มค่าไหมก็ ถ้ายังเล่นต่อก็โอเคนะ แต่มันเปิดยากเหลือเกินอีเวนต์ แล้ว secret จะได้ไหมเนี่ยเกมนี้ ตัวนี้ไม่ได้ออกโรงเลยนะฮะ dragon เก็บก่อนดีไหม <laughs> เรียบร้อยฮะเลเวลเต็ม2ตัวนะครับ wave ที่30ผมว่าสู้ได้ฮะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เปิดยากมาก มันต้องเก่ง <laughs> มันต้องเก่งสิไม่เก่งไม่ได้อ่ะแล้วก็โครนอสมาวางตรงนี้หน่อย เพื่อ slow เลือด 40,000 นะครับอันนี้โอ้โห เฮ้ยเก่งนะ เลือด 40,000 เลยนะอันนี้ สู้ในด่านธรรมดานี่คือสบายมากเลยอ่ะ46 wave ยังไม่มีหลุดมาเลยครับ คือแบบ OP จริงๆฮะ ยังไม่หลุดมาเลยแค่2ตัวนะ2ตัวจัดการได้ครับ ไม่ต้อง slow ด้วยซ้ำมั้ง มาช่วย slow ข้างหน้าหน่อยก็ได้มาเผื่อ เดี๋ยวมังกรเก็บไว้รอบหน้าแล้วกันมังกร ไม่ได้ออกโรงเลย แล้วนี่ secret จะเก่งขนาดไหนเนี่ยเมดูซ่า บอสเลือด 32,000 เองฮะนิดเดียวเองครับเจ้า3หัวฮะ ชิวๆเลย2ตัว เรียบร้อยฮะได้เท่าไหร่600 16 นาทีได้600ชั่วโมงหนึ่งยังไม่ถึงเลยอ่ะ 10,000 โอ้โห อ่ะโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ